ฟังโดย ไม่พูดคุยกัน โดยการสำรวม กายวาจาก็ได้ชื่อว่าเคารพแล้วไม่ต้องพนมมือ อาจจะเป็นทุกข์ นะวันนี้ก็เป็นทุกข์ถ้าคนไหนทานข้าวมาแล้ว มันไม่เป็นทุกข์สบายแต่ว่า คน ไม่ได้ ทานข้าวตอนเช้ามา ก็เป็นทุกข์ทุกข์เพราะความหิวนะ ดีกว่าพระเรานะพระ ท่านฉันมื้อเดียว นะท่านได้ฉันตั้งแต่เมื่อวานแล้วท่านแสดงว่าเป็นทุกข์กว่า วันนี้ เราท่านทั้งหลายเป็นที่ทราบกันว่าเป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันแห่งพระสงฆ์ที่เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาครั้งแรกพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นครั้งแรกในวันนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้ว เรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบรัตนตรัย หลังจากที่พระองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ตรัสรู้อริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก่อนที่พระองค์จะออกบวชนั้นพระองค์ก็เห็นว่ามันเป็นทุกข์พระองค์ก็ แสวงหาหนทางออกจากกองทุกข์ ทุกข้อความ ที่พระองค์เห็นเทวทูตสี่ก็คือคน แก่คนเจ็บคนตายเป็นสมณะ พระองค์เห็นเทวทูตสี่ทำไมคนจึงแก่ทำไมคนจึงเจ็บทำไมคนจึงตาย ในองค์เห็นสมณะถามชนะก็ตอบไม่ได้ ถามชนะที่เป็นสารถีขององค์ชนะก็ตอบไม่ได้องค์ก็เอาไปคิดผมคิดในบรมมหาราชวังองค์ก็เมื่อ บารมีของพระองค์แก่กล้าและพระองค์ก็ได้ออกบวชเมื่อ อายุ 29 พรรษาและพระองค์ได้มาบำเพ็ญทุกขริยาบำเพ็ญไปศึกษาในสำนักอาจารย์ต่างๆนะพุทธอาราดาบทอุทกาดาบทนะ ก็จนหมดไส้หมดพุงของอาจารย์แต่ก็องค์ก็ไม่เห็นว่าเป็นหนทางตรัสรู้พระองค์ก็บำเพ็ญ ทุกขกริยาซึ่งเป็น เพียรที่จะ ทำให้ตรัสรู้นะ ที่เป็น พุทธเป็นของตบะอย่างยิ่งของคนอินเดียในสมัยนั้น อย่างพระองค์ก็ทำจนนะหลงทางไป6 ปีนะแต่ก็พระองค์ก็ไม่ใช่หนทางตรัสรู้สุดท้ายพระองค์ก็มาบำเพ็ญเพียรทางด้านจิตใจนะโดยกำหนดอานาปานสติคือมัน วิสาขบูชานะที่พระองค์ได้นะรับข้าวมธุปายาสรับนะ ยา กุศลจากนายสุติยะนะเป็นบัลลังก์นั่งและพระองค์ได้มาเป็น นะความเป็นเตียงนะด้านจิตทางด้านจิตใจพระองค์อธิษฐานจิตว่านะตราบใดที่พระองค์ไม่ตรัสรู้แม้เลือดเนื้อจะเหือดหาย แห้งหายไป จากกองอยู่นี้พระองค์ก็จะไม่ลุกจากบัลลังก์นี้ ที่เราได้ฟังเมื่อกี้นี้ที่เผยเทศให้ฟังนั่นแหละ นี้จะเทศต่อเมื่อจะได้ไม่เสียเวลา หลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ แสวงหาเพราะพลังของพระองค์นั้นลึกซึ้งมากนะยากที่จะนะพระองค์ก็ทบทวนนะทั้ง49วันนี้จะนะลึกซึ้งมากจะ ให้ใครเป็นคนแสดงให้ใครเป็นคนแรกแสดงให้ใครฟังจะสามารถรู้และนึกถึงอาจารย์ทั้งสองคืออาราธบทพุทธกาลบทก็รู้ว่า อาจารย์ทั้งสองนั้นได้ ตายไปแล้วนะพระองค์ก็นึกถึงปัญจวัคคีย์ที่เป็น เพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขที่มาปฏิฐานของพระองค์หวังจะได้รับฟังคำสอนพระองค์ก็เดินจากพุทธคยาเดินทางไปเมือง พาราณสีนะ เมื่อ ถึงพาราณสีแล้วนะปัญจวัคคีย์นะเห็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเสด็จมาก็ทำกติกากันไว้ว่านะจะไม่ต้อนรับนะตั้งน้ำอาสนะไว้จะนั่งปรารถนานั่งก็นั่งปรารถนาดื่มก็ดื่มนะเพราะว่านะเข้าใจว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีความมากมากกะว่าหัน มาบริโภคอาหารแล้วนะบำเพ็ญไม่บำเพ็ญทุกขกิริยาแล้วไม่เป็นพุทธเจ้าแล้วก็เลยหนีพระพุทธเจ้ามาที่ป่าอิสิปตนะ พระพุทธเจ้าเลย ทักท้วงว่าเราเป็นพุทธเจ้าแล้ว เราเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมแล้ว เราเคยพูด อย่างนี้ไหมพูดกับพระคีปัญจวัคคีย์จึงยอมฟังธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนื้อหา ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่พระองค์ทรงแสดงในวันนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วเนื้อหาก็คือการเสพที่สุดสองอย่างคือกามสุขัลลิกานุโยค อัตตกิลมัฏฐานุโยคคือหมกมุ่นในกามและการ ทำตนให้ลำบากนะคือจึงขาข้างเดียวนะยกมือ หรือว่ากินนมเป็นอาหารอะไรที่เขาบำเพ็ญกันเพื่อทรมานร่างกายแต่สุดท้ายมันก็ไม่ใช่หนทางตรัสรู้พระองค์จึงตรัสหนทางสายกลางก็คือ อริยมรรคมีองค์แปด ตอนที่พระองค์จะตรัสอริยมรรคองค์แปดองค์ แสดงอริยสัจสี่ก็คือทุกข์ ที่เราเกิดมาบนโลกนี้มีความทุกข์ กันทั้งทุกคนทุกข์เพราะความแก่ทุกข์เพราะความเจ็บทุกข์เพราะความตายทุกข์การแสวงหาอาหารทุกข์เพราะการต้องขับออกนะ ขับอุจจาระปัสสาวะทุกข์เพราะการแสวงหาอาหารทุกข์เพราะการต้องหาเมื่อขับถ่ายออกไปแล้วก็ต้องหา อาหารเข้าไปบริโภค เพื่อบรรเทา ความหิวก็คือทุกข์นั่นเองนะทุกข์เพราะความที่ได้กระทำ จากญาติ พี่น้องที่ล่วงลับตายไปนะทุกข์เพราะความแก่ทุกข์เพราะความตายและสุดท้ายก็คือทุกข์เพราะการมายึดถือรูปร่างกายนี้นะต้องบริหารมันนี้คือทุกข์ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสและ ตรัส สมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ก็คือกามฉันทะความรักใคร่ในกามความอยาก ได้อยากมี ภวตัณหาความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี้ไม่สมปรารถนาก็เป็นทุกข์ วิภวตัณหาความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นก็เป็นทุกข์นะทำไมเป็นทุกข์อย่างรูปร่างกายของเราที่เกิดมาไม่อยากให้มันแก่ไม่อยากให้มันเจ็บไม่อยากให้มันตาย มันก็เปลี่ยนสภาพไปตามเป็นเด็กเป็นเล็กเป็นหนุ่มเป็นสาวสุดท้ายแก่ชรา และสุดท้ายคือแตกดับคือเราไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะมันก็เป็นทุกข์นี่คือเหตุให้เกิดทุกข์พระองค์ตรัสนิโรธหนทางคือความดับทุกข์และสุดท้ายพระองค์ตรัส มรรคก็คือหนทาง ที่จะดับทุกข์นั้นได้คือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะดำริชอบสัมมากัมมันตะการงานชอบสัมมาวาจาเจรจาชอบสัมมากัมมันตะ การงานชอบสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ และ สัมมาวายามะเพียรชอบสัมมา สติระลึกชอบและสัมมาสมาธิตั้งใจไว้ชอบเมื่อสรุปรวมก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเองเมื่อปัญจวัคคีย์ได้ฟังหนทางนี้นะ มีสมาธิสนใจตามไปตามพระธรรมเทศนาแล้วพระ อัญญา โกณฑัญญะซึ่งเป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ก็ได้ดวงตาเห็นธรรมว่า ยังกิญจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดล้วนดับเป็นธรรมดาทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ที่เกิดมามีใจของก็ดีไม่มีใจของก็ดีที่มีใจของก็คือคนนะสัตว์นะที่มีใจของ นะสัตว์ ต่างๆสัตว์เดรัจฉานสัตว์ทุกชนิดนะมีใจคอนะก็ ไม่สามารถก็ดับได้เมื่อเกิดก็มีดับคือแก่เจ็บตายแม้แต่สิ่งที่ไม่มีใจคออย่างอุโบสถอย่างนี้นะศาลาหรือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเป็นทาวเป็นบ้านเป็นเรือนนะที่มีใจคอเมื่อถึงเวลามันก็พังพานะแตกสลายเป็นธรรมดานี่คือการเกิดการดับเมื่อ พระอัญญาโกณฑัญญะได้ ดวงตาเห็นธรรมแล้วและขอบวชในพุทธศาสนาและพระองค์ก็ประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทา ให้ก็คือเลยจงเป็นภิกษุมาเถิดทำมาลาการเดแล้วจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิดนะ จีวร บาตรก็มาสวมเข้าในกายนะ หนวดผมนะ ก็หายไปนะสำเร็จด้วยฤทธิ์ ที่สาวกนั้นๆได้บำเพ็ญมาคือเป็นเอหิภิกขุสัมปทา นะนี่คือ พระรัตนตรัยครบทั้งสามคือพระพุทธนะมีพระพุทธมีพระธรรมและพระสงฆ์ ครบรัตนะทั้งสามในวันนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้ว มาถึงพวกเรา วันนี้เราท่านทั้งหลายปรารภเหตุทำบุญในวันอาสาฬหบูชา เราเกิดมาก็เป็นทุกข์นะทุกข์เพราะที่เราต้องทำมาหาอยู่หากินทุกข์เพราะ ร่างกายสังขารนี้ มันมีโรคนะเป็นโรคนั้นโรคนี้ทุกข์เพราะการแสวงหานะทุกข์ทุกอย่างนะไม่เห็นใครว่ามันมีสุขนะแต่เราไม่มีปัญญาเห็นว่ามันเป็นทุกข์เราทำปกติธรรมดา ทำเสมอเสมอทำชิวๆพูดง่ายๆตามภาษาวัยรุ่นก็ไม่เห็นว่ามันเป็นทุกข์ตรงไหนแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระยาสงฆ์สาวกท่านเห็นสิ่งเหล่านี้มันเป็นทุกข์ก็เลยแสวงหาหนทางออกจากทุกข์นะแต่เราก็จะเห็นทุกข์ในวันหนึ่งสักวันหนึ่งได้เช่นเดียวกันที่เราได้ ให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญสมาธิก็ดีเพื่อแสวงหาหนทางออกจากกองทุกข์นั่นเองที่เราเกิดมาเกิดเจ็บเจ็บตายนะ เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้หลายแสนชาติแล้วแต่ว่าเราไม่รู้แต่พระอริยบุคคลที่ท่านมีหูทิพย์ตาทิพย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงรู้ว่าคนเราเกิดมาแล้วนะเกิดมาต้องแก่ต้องเจ็บและสุดท้ายคือต้องตายเพราะฉะนั้นที่เรามาทำบุญเพื่อ แสวงหาหนทางออกจากกองทุกข์นะทานก็กำจัดความโลภความโกรธความตนีที่มีอยู่ในใจศีลที่เราสมาทานไปก็กำจัด ความโกรธพยาบาทที่มีอยู่ในจิตในใจการเจริญสมาธิภาวนาก็เป็นการกำจัดความหลงความมืดความบอดในจิตในใจของเรา ทานเราก็รู้นะคือบริจาควัตถุข้าวของออกไปศีลที่เราได้สมาทานไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดในกามไม่พูดโกหกหลอกลวงไม่ดื่มสุราเมรัยและเราพัฒนาวันนี้รับศีลอุโบสถก็คือไม่กินอาหารในเวลาวิกาลไม่ขับร้อง ประโคมดนตรีต่างๆไม่ประดับร่างกายประดับร่างกายด้วยดอกไม้ของหอมไม่นั่งนอกเหนือที่นั่งอันสูงใหญ่นี่คือศีลอุโบสถ ที่เราพัฒนาจากศีลห้าเป็นศีลอุโบสถเพื่อขัดเกลากิเลสที่มีอยู่ในจิตในใจของเรานั่นแหละและสุดท้ายคือการเจริญสมาธิภาวนาเพื่อให้เกิดสติเกิดสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญารู้ตามความเป็นจริงรู้ความเกิดดับที่พูดเมื่อกี้นี้คือสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีความดับเป็นธรรมดาโดยเฉพาะรูปร่างกายสังขารของเรานี้นะมันเกิดมาแล้วต้องดับแม้ทุกอย่างมันก็เกิดมันก็ดับนะที่เราได้ยินเสียงนะเราได้ยินเสียง มันก็เกิดได้ยินแล้วมันก็ดับไปนี่คือนะการเกิดการดับนะแม้แต่นะทุกสิ่งทุกอย่างนะที่พูดมาแล้วนะมีใจของและไม่มีใจของมันก็เกิดดับนะแม้แต่รูปร่างกายของเรานะที่เราไปที่เราเกิดมาบนโลกนี้เราไปงานศพ ของญาติพี่น้องหรือไม่ใช่ญาติพี่น้องที่เขาเชิญไปหรือเราไปร่วมเขานั่นก็คือเกิดมาแล้วต้องดับก็คือแก่เจ็บตายแต่เราไม่เห็นไม่น้อมมาสู่ใจจิตใจของเรา ไม่รู้ไม่น้อมมาที่ร่างกายของเราว่าเรายังประมาทอยู่ว่าตอนนี้ขณะนี้ร่างกายของเรายังแข็งแรงอยู่เรายังไม่เจ็บเรายังไม่เจ็บเราแต่สุดท้ายคือเรายังไม่ตายประมาทในชีวิตนะโมในชีวิตเพราะฉะนั้นที่เราเกิดมานี้มาเพื่อบำเพ็ญบุญกุศลต่อจากชาติที่แล้วทานศีลภาวนาเพื่อกำจัดอาสวะกิเลสให้หมดไปตาม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามอริยสาวกที่บำเพ็ญมาเราจะถึงได้นะสักวันหนึ่งสักเดือนหนึ่งสักปีหนึ่งสักชาติหนึ่งได้ เช่นเดียวกันที่เราบำเพ็ญไปเรื่อยๆเหมือนเรานะสั่งสมเงินทองเราอยากได้วัตถุข้าวของอะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อเราเก็บเล็กผสมน้อยเล็กน้อยเราก็ สามารถนะ เงินเราก็มากขึ้น นะเราก็สามารถไปจับจ่ายใช้สอยซื้อวัตถุนั้นมาได้เช่นเดียวกันบุญกุศลที่เราได้สั่งสมไปนะทุกวันหรือทุกวันพระหรือนะเราทำไปเรื่อยๆนะทุกเดือนทุกปีแล้วแต่โอกาสเวลาที่เราสามารถประกอบกระทำบุญนั้นจะสั่งสมไปเรื่อยๆมันจะจารึกบันทึกไว้ในที่จิตใจของเรานะ เราทำทางกายทางวาจาแต่มันเขียนมันจารึกมันบันทึกไว้ในจิตใจของเรานะที่เรานึกเราคิดนะถึงในปัจจุบันเราก็มีความสุขนะมีความปิติมีความปลื้มใจและมีกำลังใจนั่นคือบุญนะที่เราได้สั่งสมไว้ในจิตใจและบุญนั้นจะเป็น ทะเบียนในภพในชาติต่อไปตราบใดที่เรายังไม่หมดอาสวะกิเลสก็เป็นทะเบียนบุญในชาติในภพต่อไปเหมือนเรามาเสวยพ้นผ่านพ้นสิ้น พ้นภาวนาในชาตินี้เพราะฉะนั้นที่เราได้ประกอบกระทำเพื่อ จุดมุ่งหมายสูงสุดก็คือหมดอาสวะกิเลสไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้นั่นเองเทศนาปริโยสานีในการวิจุตแห่งพระธรรมเทศนา แสดงเรื่อง อาสาฬหบูชาก็พอสมควรแก่กาลเวลาขอ ท่านทั้งหลายได้เจริญยิ่งในโลกธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอท่านสิ่งนั้นจงสำเร็จ จงสำเร็จจงสำเร็จสมมโนรสทุกประการดังแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่กาลเวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้